เอาเล่นได้ไหมลูก ฮะ น่ามดกัดเปล่า เอามาเอามาขึ้นมา มดกัดมดเต็มเลยนะ หายน้องก้องน้องก้าน้องก้องน้องก้าน้องก้องน้องก้องน้องก้องน้องก้า
โอ้ ตาตา ตา โอ้ย
อย่าจับมดนะครับเดี๋ยวมดกัดนะ ป้าดังกาโดนกัดขาแล้วนะ กล้าโดนกัดขาว่าไงลูก นี่มดเกี่ยวข้างใน อ่ะได้ไม่ถอดให้ป่ะป่ะ อะไรลูก
ก็ขุดดินหน่อย
อะไรนะ
ขุดดินหน่อย
ขุดดินหน่อย ไปขุดตรงนู้นสิป่ะ รถคันนี้ขุดดินไม่ได้นะลูก มันไม่ใช่รถขุดดินนะ
ขุดดินนะ
อืม ไม่ใช่รถขุดดินนะลูก
ขุดดินก็แก่นะ
รถเข็น